ครับ
ค่ะ จะได้ผลผลิตดี
เพราะว่า เพราะว่าลูกชายเขาก็สมัครอยู่แล้ว
ๆอ๋อค่ะ
เป็นสมาชิกอยู่
เป็นสมาชิกอยู่ใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเป็นสมาชิกก็ต้องใช้ทุกอย่างทั้งแบบน้ำแบบเม็ดจะได้ไม่เสียชื่อสมาชิกโอทู
ครับ
เราจะได้พูดเต็มปากเต็มคำใช่ไหมพ่อ
ใช่
ค่ะ ท่านผู้ชมทีนี้คุยกับคุณนันนิดนึงนะคะว่าอ่าตรงนี้คุณนันเป็นผู้ดูแลเกษตรกรอยู่ที่ปลูกพืชหลายๆชนิดเลย ไม่ใช่เฉพาะอ้อยข้าวด้วย
ข้าวด้วยครับ
มันด้วยหลายๆอย่างคุณนันดูแลมาเยอะแยะเลย
ครับครับ
แต่นี่คือบางส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ คุณนันที่ไปดูแลมีความประทับใจอะไรบ้างที่จะคุยกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โอทูเนี่ยคุณนัน
ประทับใจ
ค่ะ
เป็นข้าวครับ ผมผมประทับใจมากข้าวเนี่ยเพราะว่าตอนที่เกษตรกรมาหาผมครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
ข้าวเป็นเป็นเปลี้ยไฟ
อืม
ใบนี่ไหม้หมดแล้วครับ
ไม่หมดเลยเป็นเวิ้งเลย
ไม่ใช่เป็นเวิ้งครับเป็นเป็นไร่เลยครับ
<laughs> เป็นไร่หมดเลยมาคุณนาคมาเดี๋ยวท่านผู้ชมมาเห็นค่ะ
ครับ ไปไปไปกับน้าเนตรนี่แหละครับ คือคือไปกับต้องการทดลอง
อืม
พาวนิน
ลองของมาเถอะ
ครับผม
อ๋อ ตัวฟาวนินขวดสีแดง
ก็ไป ขวดสีแดงก็ไปฉีด
จ้ะ อืม
ฉีดที่แรกก็ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไปฉีดกับน้าเนตรสองคนนี่แหละพายเป้ไปฉีด
ค่ะ
ผ่านไปเจ็ดวันไปดูทีแต่ถอดยอดขึ้นใหม่ครับ
โอ้โห
แทนที่ นาแปลงนั้นจะจะปั่นทิ้งอยู่แล้วจะหว่านใหม่ด้วย
ค่ะ อ่า ก็คือจะโละทิ้งเลย
ครับผมแต่กลับตลปัด
จ้ะ เขียวงาม
ถอดยอดเขียวงามขึ้นมา
โห
ได้ได้ผลผลิตดีดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วคุณนันเอาฟาวนินไปผสมกับอะไรไหม
ฟาโวนินกับฟาโวเจน
เพราะบาง โอ้ฟาวนินกับฟาวเจน
เช่นครับผม
ผสมกัน
ครับ
ฉีดเลยที่มีปัญหาเพลี้ยไฟระบาด
แล้วใส่ ครับสามวันฉีด
สามวันที สามวันทีเลยอย่างนี้เหรอคะ
ครับผมครับ
ฉีดช่วงกลางวันหรือช่วงเช้า
ช่วงเช้าครับ
อืม
ช่วงเช้าได้ใช้ตอนนั้นมันเป็นฟาโวเจนเนาะ
ค่ะ
ฟาโวเจนแล้วก็ใส่
แต่ทีนี้ถ้าผสมตัวนี้จะได้ผลไหม ตัวซูเปอร์เราเนี่ย
ตอนนั้นซูเปอร์ยังไม่มาครับ
ค่ะ ไม่พูดถึงตอนนี้ถ้าเราจะมีการประยุกต์ใช้อัลฟาวนินมาผสมกับซูเปอร์
ได้ครับ
ค่ะ
ได้นะ
ได้เหมือนกัน
ได้ได้ได้
ค่ะ แล้วมันก็
เพราะว่าในในกรณีที่บินเพี้ยเพี้ยไฟหรือเพี้ยแป้งเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องใช้ฟาโวนินนะครับ
อืม อัลฟาวนิน อัตราส่วนที่ใช้ใช้เยอะไหม
ก็สิบซีซีครับ
สิบซีซีต่อน้ำ
ถ้าฉีดแต่จะเป็นต้องฉีดที่
ต่อน้ำกี่ลิตรคะ
ต่อน้ำยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบห้าลิตรแต่ฉีดบ่อยหน่อยทุกสามวันเลย
ฉีดช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงครับจะได้ผลดีมากพวก
อ๋อ ช่วงเที่ยง เห็นคุณนันบอกว่าทุกสามวันถูกต้องไหม
ครับ ทุกสามวันครับ
ฉีดติดต่อกันกี่ครั้งที่ได้ผลชัดเจน
สองอาทิตย์ก็พอแล้วครับ
สองอาทิตย์โอ้
ครับ
สามวันทีสามวันที
แล้วจะ ถอดยอดขึ้นมาใหม่กล้ารับประกันเลยครับ
โอ้ ค่ะ ต้องแบบนี้เลยนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าลองนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณนันเนี่ยได้ลองมาแล้ว แล้วก็เห็นผลที่ชัดเจน
ครับผม
ค่ะ แล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าทดลองกับนาข้าวที่มีปัญหาได้ผล
ครับผม
นอกจากนาข้าวเรามีพืชอย่างอื่นที่ประทับใจไหมคุณนัน
เขตนี้ส่วนมากมีข้าวกับอ้อย
กับอ้อยที่ปลูกเยอะใช่ไหม
ที่เน้นครับ ที่ประทับใจที่เน้น
ค่ะ แต่ของ ของคุณบุญนาคเนี่ย ตรงนี้งามแล้วก็ดีแล้วล่ะเพราะตัวเองดูแลเอง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ใบอ้อยตรงนี้ก็มีการเขาเรียกว่าย่อยสลายเป็นอินทรีย์นะคะ แล้วก็ ทำให้ดินดีด้วย อ่าถือถือว่าเป็นการดูแลที่ที่ดีแล้วถูกต้อง คุณบุญนาคมีอะไรประทับใจจะบอกท่านผู้ชมไหม
อ่ามันก็ใช้มาสามปีรู้สึกว่ามันลดต้นทุนไปเป็นครึ่งครึ่งเลยครับ
ลดอะไรบ้าง
ลดลดปุ๋ยด้วยลดเงินด้วย
ค่ะ ลดเงินค่าแรงงานใช่ไหมเพราะตัวเองทำเอง
ครับ ครับผม
ค่ะ ลดปุ๋ยก็คือปุ๋ยเคมีที่เคยใช้แต่ก่อนไร่ละกี่ลูก
โอ้แต่ก่อนไร่ละลูกแต่มันแพงมากเลยครับปุ๋ยเค้มี
โอ ค่ะ ค่าปุ๋ยมันแพงไร่ละลูก
ครับ
พอมาใช้ปุ๋ยโอทูพอมาใช้ผลิตภัณฑ์ของโอทูแล้วเป็นยังไง
ครับ
ใช้ปุ๋ยน้อยไหม
รู้สึกว่ามันใช้ปุ๋ยน้อยมากครับ
ค่ะ ไร่ละกี่ลูก
ได้ละลูกแต่มันแต่มันกระสอบละสี่ร้อยห้าสิบเองครับไม่แพงครับ
ก็หมายถึงว่าปุ๋ยเคมีลดลงหรือไงคุณนัน
ไม่ใส่เลยครับไม่ใส่เลยครับ
อันนี้ผมไม่ใส่เลยครับ
อ๋อ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ไม่ได้ใส่เลยครับ
ครับใส่แต่อันนี้อย่างเดียว
ใส่แต่ตัวปรับสภาพดินของโอทู
แล้วก็ฉีด
ครับ
ซูเปอร์พรีเมียม
แล้วก็ฉีด
อ๋อ โอ้โห ลดปุ๋ยเคมีเลย
ครับ
ครับ
ดีจังเลยนะคะ
ครับ
ปีนี้จะ ผมพวกผมจะทดลองไม่ใช้เคมีเลยครับ
อ๋อ ก็คือลดละเลิกสารเคมีเลย
จะให้ปลอด ครับ ครับ
โอ้ก็คือปลอดปลอดเคมีเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ก็คือออร์แกนิกจริงๆ
ครับผมไม่ใช้เลยครับ ครับผม
คุณนันฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านสักหน่อย ก่อนจะจากกัน
ก็เชิญชวนเกษตรกรให้หันมาใช้เกษตรอินทรีย์ เพราะว่า ดีกว่าสุขภาพและดีกว่าสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ค่ะ
และก็เป็นธุรกิจได้ด้วย
ค่ะ
อย่างพี่บุญนาค ก็เริ่มมีรายได้เข้ามา
ค่ะ
เรื่อยๆครับนี่คือแนะนำบอกต่อครับก็มีรายได้ขึ้นมาครับ
ก็คืออันนี้ทำธุรกิจด้วยเลย อ่า เพราะนั้นถ้าใครอยากรวยนะคะ ใช้ดีแล้วบอกต่อ อยากจะทราบรายละเอียดโทรมาหาคุณนัน
ได้ครับ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สี่ หกครับ
ค่ะ คุณนันโอทูนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วคุณบุญนาคล่ะมีเบอร์ไหมเผื่อท่านผู้ชมจะสอบถามว่ามันได้ผลดีจริงไหม มีเบอร์ไหมคะ
มีครับมีครับ
บอกเลยค่ะ
ศูนย์แปดแปดครับเจ็ดสองสามศูนย์เก้าห้าสี่ครับ
ค่ะ โทรมาที่คุณบุญนาคโอทูนะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้ข้อมูล เท็จจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่า ท่านผู้ชมเรามารวยให้เขาดูดีกว่า ดีกว่าเราไปดูเขารวยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ชลธิภากับทีมงานคุณนันพ่อพุทธแล้วก็คุณบุญนาคก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
คือเวลาที่น้องหมวยดูดีเนี่ย
กล้าดียังไงกับการมาให้ดอกไม้แฟนฉันเนี่ย มันยิ้ม มันยิ้มขึ้นเลยขึ้น โอ้โหเฮ้ยแกะจมูกแดงมันจะหอม
พี่เบิ้มเขาก็หวงอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟ ทู โทรเลย
ใช้โอทูได้ผลอย่างไร ผมจะบอกให้แล้วช่วยไปบอกต่อ ใช้ได้เลยอย่ามัวลีรอมั่นใจเลยนออย่าได้ลังเล โอทูอาหารเสริมวิเศษหลายประเทศจัดให้เป็นเกรดเอ เพื่อนพ้องพี่น้องฮาเฮ เราไม่ลังเลใช้โอทูได้เลย เราต้องทำตามขั้นตอนอย่าใจร้อนลัดขั้นตอนนะเธอ ต้องคำนึงนึกถึงเสมออย่าได้พลั้งเผลอกับคำเปรียบเปรย โอทูใช้ให้ถูกวิธีเพราะมีซีซีเป็นคำเฉลยหนึ่งซีซีต่อน้ำสิบลิตรเลยฉีดพ่นได้เฉยเสบยอุรา มาหมู่เฮาชาวสวนขอเชิญชวนคุณลุงคุณป้าเร็วเข้าชาวเกษตรของไทยรีบตัดสินใจใช้โอทูดีกว่า เป็นอินทรีย์ไม่มีอันตราย ชาวไร่สบายใจเลยนะ พืชผักฟักแฟงแตงกวาพืชสวนไร่ยาชาวนาก็อุ่นใจ ใช้โอทูได้ผลเพิ่มพูนลดต้นทุนของชาวเกษตรกร ผลิตภัณฑ์โอทูดีแน่นอน ใช้ตามขั้นตอนที่แนะนำเอาไว้ ฉีดพ่นให้น้ำเป็นละออง ถูกต้องเพื่อกินอาหารทางใบ ขอเพียงให้ชาวเกษตรมั่นใจแล้วผลกำไรนั้นจะตามมา มาหมู่เฮาชาวสวนขอเชิญชวนคุณลุงคุณป้า เร็วเข้าชาวเกษตรของไทยรีบตัดสินใจใช้โอทูดีกว่า เป็นอินทรีย์ไม่มีอันตราย ชาวไร่สบายใจเลยนะ พืชผักฟักแฟงแตงกวาพืชสวนไร่ยาชาวนาก็อุ่นใจ ใช้โอทูได้ผลเพิ่มพูนลดต้นทุนของชาวเกษตรกร ผลิตภัณฑ์โอทูดีแน่นอน ใช้ตามขั้นตอนที่แนะนำเอาไว้ ฉีดพ่นให้น้ำเป็นละออง ถูกต้องพืชกินอาหารทางใบ ขอเพียงให้ชาวเกษตรมั่นใจ